ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ ห้า มีผู้เล่นบรรดาแข้งทีมใหญ่ติดเข้ามาหลายคนนะครับ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีและลิเวอร์พูลโดยที่มีสองแข้งที่ลงเป็นตัวสำรองสามารถเปลี่ยนเกมให้ทีมคว้าชัยได้ด้วยแหละครับ กลุ่ม Open Chat พูดคุยอัปเดตวงการข่าวสารฟุตบอลสุด Exclusive พร้อมกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย สแกนหรือคลิกลิงก์ที่คอมเมนต์แรกได้เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอลนะครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ห้า ครับ จัดมาให้ชมกันในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับ สัปดาห์นี้ขอยกให้กับดาบิด เดเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรียกได้ว่ากลายเป็นฮีโร่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังจากที่เขารักษาชัยชนะไว้ได้ในวินาทีสุดท้าย หลังพุ่งเซฟจุดโทษของมาร์คโนเบิลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่คือการเซฟจุดโทษครั้งแรกของนายด่านชาวสเปนิช นับตั้งแต่ฟักสอนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ ในการเจอกับเอฟเวอร์ตันนะครับ จากการเจอการซัดจุดโทษทั้งหมด ยี่สิบสอง หนล่ะครับ มาดูแผงหลัง สี่ คนครับ เริ่มจากแบ็คขวานะครับ ขอยกให้กับแมตตี้แคชจากแอสตันวิลล่าครับ โดดเด่นจริงๆ เติมเกมทางฝั่งขวาได้อย่างโดดเด่น มาพร้อมกับทรงผมที่ทำให้แฟนบอลสิงห์พยองคิดถึงแจ็คกรีลิชเลยนะครับท่ามกลางรูปเกมที่สูสีกลายเป็นแอสตันวิลล่าที่ไม่ได้ประตูขึ้นนำจากปลายสตาร์ทของแมตตี้แคชซึ่งมาจากข้างที่ไม่ถนัดเสียด้วยนะครับ โดยที่ประตูนี้ของเขาคือสกอร์แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสีเสื้อของแอสตันวิลล่านะครับ จาก สามสิบสาม เกมก่อนหน้าที่ลงสนามล่ะครับ คู่เซนเตอร์สองคนครับ คนแรกยกให้เตียโกซินวาจากเชลซีครับ คนนี้ก็เด่นไม่แพ้กัน รับหน้าที่ตามประกบเซินฮึงมินนะครับ ซึ่งสามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆ เท่านั้นยังไม่พอยังเป็นคนเบิกสกอร์แรกให้กับเชลซีออกนำในช่วงครึ่งหลังได้ด้วยแหละครับ ก่อนที่จะเอาชนะไปได้สบายๆ สามประตูต่อศูนย์ครับ โดยในวัย สามสิบหก ปีกับอีก สามร้อยหกสิบสอง วัน ซินวากลายเป็นผู้เล่นสิงห์บลูส์ที่แก่ที่สุดอันดับที่สองนะครับ ที่สามารถทำประตูได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รองจากดิดิเย่ ดร็อกบา ที่เคยทำไว้ในวัย สามสิบเจ็ด ปีกับอีก สี่สิบเก้า วัน ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบห้า ล่ะครับ เซนเตอร์อีกคนยกให้กาเบรียลมาเกาเยสนะครับจากไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล เป็นเกมที่อาร์เซนอลต้องรับมือพายุลูกโยนยาวของเบิร์นลีย์ครับ ซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดออกมาจากเทิร์ฟมัวร์ด้วยชัยชนะ และส่วนหนึ่งต้องชื่นชมการทำหน้าที่ของแนวรับพันแซมบ้ารายนี้นะครับ สถิติหลังเกมระบุว่ากาเบรียลมาเกาเยสเคลียร์บอลทิ้งได้ สิบ ครั้ง และก็เข้าปะทะบอลสำเร็จอีก สามหนนะครับ ส่วนผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายยกให้คริสโตเฟอร์เอเยอร์จากเบรนท์ฟอร์ดครับ จังหวะสำคัญคือการเข้าสกัดกวางฮีชานนะครับที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเอเยอร์ไม่เพียงแค่ช่วยพาเบรนท์ฟอร์ดเก็บคลีนชีทเท่านั้น แต่ยังพาทีมควักชัยชนะออกมาจากโมลินิวส์ได้สำเร็จ โดยไม่มีผู้เล่นเบรนท์ฟอร์ดรายใดที่เคลียร์บอลทิ้งได้ หก ครั้ง และก็ตัดบอลได้ สาม ครั้งที่มากกว่าเอเยอร์ในเกมนี้ได้อีกแล้วล่ะครับ ขยับขึ้นมาดูตรงกลางสนาม สาม คนครับ คนแรกขอยกให้กับเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซีนะครับ โทมัสทูเคิลแก้เกมทันทีในช่วงครึ่งหลัง โดยที่ส่งเอ็นโกโลกองเต้ลงมาแทนเมสันเมาส์นะครับ ที่โชว์ฟอร์มไม่ออกในช่วงครึ่งแรก และการมีกองเต้ในสนามก็ทำให้เกมของสิงห์บลูส์ไหลลื่นมากขึ้น และเป็นฝ่ายครองบอลในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังไว้แทบทั้งหมดละครับ ซึ่งเจ้าตัวก็มาซัดหนึ่งประตูให้กับทีมด้วย อีกคนยกให้เจสซี่ลินการ์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนที่ลินการ์ดก้าวเท้าลงสู่สนาม มีเวลาให้กับเขาโชว์ฟอร์ม สิบเจ็ด นาที ซึ่งในที่สุดเจลิงส์ก็มาแก้ตัวจากเกมยุโรปได้สำเร็จ โดยบรรจงปั่นบอลด้วยเท้าขวาบอลพุ่งเข้าประตูได้อย่างสวยงาม และเป็นประตูชัยให้กับปีศาจแดงด้วยแหละครับ ส่วนผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายยกให้เจมส์มิลเนอร์จากลิเวอร์พูลนะครับ โดยที่จริงแล้วจากเกมล่าสุดเจมส์มิลเนอร์ต้องมารับบทบาทเป็นแบ็คขวานะครับแทนที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลที่ป่วยกระทันหันก่อนเกมการแข่งขันล่ะครับ ซึ่งในการรับมือกับวินฟริดซาฮาเจ้าตัวก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีสถิติเข้าปะทะบอลสำเร็จ สี่ ครั้ง แล้วก็ตัดบอลได้อีก สามหนล่ะครับ มาดู สาม ประสานกองหน้าครับ คนแรกต้องยกให้เขาเลยครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากหงแดงลิเวอร์พูล เรียกได้ว่ามีส่วนร่วมกับทั้ง สาม ประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้นะครับ แม้ว่าลูกสุดท้ายจะไม่มีชื่อเป็นคนแอสซิสต์ก็ตาม โดยใบเหลืองในเกมนี้ของซาลาห์เกิดจากสาเหตุที่เจ้าตัวไปถอดเสื้อดีใจนะครับ และในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ้าตัวโดนคาดโทษไปแล้วก่อนหน้านี้ สี่ ครั้งเท่านั้น ซึ่ง สาม จาก สี่ ครั้งเกิดเพราะเจ้าตัวไปถอดเสื้อเมื่อทำประตูได้นี่แหละครับ กองหน้าคนถัดมายกให้ไอแวนโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดนะครับ โทนี่พิสูจน์แล้วว่าสามารถยืนหยัดบนเวทีลีกสูงสุดอังกฤษได้ และเกมนี้เจ้าตัวก็สังหารจุดโทษนะครับ รวมไปถึงแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูและก็พาเดอะบีสบุกชนะวูฟได้สำเร็จ โดยหัวหอกเลือดผู้ดีสังหารจุดโทษสำเร็จ สิบห้า จาก สิบหก ครั้งในลีกผู้ดีนะครับ โดยที่เขาทำได้กับเบรนท์ฟอร์ดถึง สิบ ครั้ง ซึ่งไม่นับรวมเกมเพลย์ออฟล่ะครับ และผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายครับ ขอยกให้กับอิสไมลาซาจากแตนอารวาสวัตฟอร์ดนะครับ การเคลื่อนที่และก็การคาดการเกมของแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ นับว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ โดยซาซัตเปิลพาวัตฟอร์ดบุกชนะนอริช สาม ประตูต่อหนึ่ง คว้าชัยชนะเกมแรกนับตั้งแต่เกมเปิดหัวที่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับ หลังจากที่แพ้มา สาม เกมติดต่อกัน โดยนับตั้งแต่ที่เขาลงสนามให้กับวัตฟอร์ดเกมแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า ซาทำประตูในเกมลีกไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ลูก ซึ่งไม่มีผู้เล่นคนไหนในทีมทำได้มากกว่าเขาอีกแล้วล่ะครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ห้า นะครับ คอบอลทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel Sir'Paak เช่นเดิม